ติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ
เอ้าตาชำออมสิน
พ่อสันจะกลับเมืองนอกแล้วเหรอ
ใช่ครับเราสองคนพ่อลูกต้องเตรียมตัวกลับพรุ่งนี้แล้วครับ
เณรได้บอกเพื่อนๆทุกคนแล้วหรือยัง
บอกแล้วครับ
ฉันไม่อยากให้เณรสติมาไปเลยจ้ะตา
พวกเราทุกคนคงคิดถึงเณรมากๆแล้วต่อไปนี้ใครจะช่วยชาวบ้านแก้ปัญหาล่ะ
ใช่ถ้าตาฉ่ำไปก่อเรื่องอีกใครจะช่วยแก้ปัญหา
ใครว่าฉันสร้างปัญหาคนเดียวแกก็ด้วยนะ
เฮ้ยฮะ
อันนี้เป็นเสื้อไหมพรมนะมะลิถักเองกับมือเลยไปอยู่เมืองนอกต้องหนาวมากแน่ๆอย่าลืมใส่นะเดี๋ยวไม่สบาย
อันนี้เป็นเกมที่ต้องรักมากที่สุดเลยนะแต่ต้องให้เณรสติมานะเผื่อไปอยู่นู่นแล้วเณรไม่มีใครคุยด้วยจะได้เล่นเกมแก้เบื่อไงล่ะ
ส่วนอันนี้เป็นของกินมีเอามาฝากเผื่อที่เมืองนอกไม่มีของกินอร่อยๆแต่ถ้ามีของอร่อยๆก็ส่งมาให้หมีกินบ้างนะอย่าลืมล่ะ
ยังจะห่วงกินอีกนะหมี
ขอบใจนะทุกคนอาตมาจะไม่มีวันลืมทุกคนเลย
พวกเราก็จะไม่มีวันลืมเณรสติมาเหมือนกัน
ใช่ เณรสติมาขอกอดเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
หมีอย่าร้องไห้ได้ไหมน้ำตาเราจะไหลตาม
ทุกคนต้องดูแลตัวเองดีๆนะจะทำอะไรก็ต้องมีสติด้วย
แต่ต่อไปนี้เราจะไม่มีสติมาแล้ว
ใช่อ่ะ สติมาไปแล้วจริงๆเหรอ
สติมาโชคดีนะ
อย่าลืมพวกเรานะกลับมาเยี่ยมพวกเราด้วยนะสติมา
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ